วันนี้เรามาสอนอาการใช้รีโมทนะครับ ปัญหาที่เจอส่วนมากที่ลูกค้า โทรมาเนี่ยจะเป็นอาการที่ซื้อรีโมทมาแล้วใช้ไม่ได้ เพราะว่ารีโมทมันใช้ได้หลายรุ่นนะครับ มันจะมีวิธีการเซตอยู่ สองรุ่นนี้ก็มีวิธีการเซตที่เหมือนกันเลย เดี๋ยวผมจะลองเซตให้ดูนะครับ แอร์ตัวนี้ก็เป็น แอล จี นะครับผมรุ่นเก่าแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็กดเปิดก่อนเลยครับ แล้วก็กดเซตค้างไว้ สามถึงห้า วินาที รอจนกว่า ตัวเลขจะมีการกระพริบ อ่าพอมีการกระพริบแล้วตัวเลขจะเดินครับผม วิธีที่ง่ายที่สุดกัน ช่องมันเคลื่อนนะครับ เรากดเองเลยครับผม กดหาเองเลยครับ โดยการกดปุ่มแทมที่มีลูกศรขึ้นครับผม กดไปเลยครับ กดไปเลย จนกว่าจะมีสัญญาณดังที่ตัวเครื่องนะครับ ก่อนอื่นตัวเครื่องเราต้องเปิดเบรกเกอร์ไว้ก่อนครับ เพื่อให้ไฟเข้าในตัวเครื่องก่อนครับ โอเคครับผม เราก็กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดูตัวเลขนะครับผม ถ้ามันไปตรงกับช่องสัญญาณแอร์ตัวตัว ตัวไหนนะครับผม มันจะมีเสียงสัญญาณดังติ๊ดขึ้นมานะครับ โอเคครับ กดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม กดไปครับ เพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่ซื้อมาแล้วเนี่ยจะ เซ็ตไม่ค่อยได้กันนะครับ ปัญหานี้ผมเจอบ่อยนะครับ ลูกค้าโทรมาบ่อยมากเลย วิธีการของช่างเขาจะให้ตัวเลขรันไปเองนะครับ แต่ ถ้าผู้ใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าวิธีนี้จะดีที่สุดนะ โอเคครับ กดเรื่อยๆเลย นะครับ กดไปเลยนะครับ อ่า เมื่อมีเสียงสัญญาณแล้วเราก็มากดล็อกช่องไว้ที่โอเคนะครับ อ่า แล้วก็ดูด้วยว่าตัวเลขกระพริบอีกไหม ถ้าตัวเลขไม่กระพริบได้ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ลองปิดดูครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า โทษทีนะครับ กล้องสั่นไปหน่อย โอเค ใช้ได้หมดนะครับ อ่า รับสัญญาณดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ